โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาทำการ unbox นะครับ ซึ่งเป็นคีย์บอร์ด เป็นตัวที่ผมตามหามานานนะครับ ก็เลย กะจะมาแกะกล่องเล่นๆสักหน่อยนะครับ เป็นยี่ห้อของ Ducky นะครับ แต่ว่าตัวนี้ มือหนึ่งค่อนข้างที่จะ หายากแล้วนะครับ ผมก็เลยไป หาในกลุ่มพวกมือสองอะไรก็ได้มาเป็น ของมือสองนะครับ ตัวเดิมผมมาใช้เป็นเจ้านี่ครับ คือเป็น Corsair นะครับ K70 นะครับ K70 ลุกนะครับ นานแล้วประมาณ 3-4 ปีครับ ตัวนั้นก็ยังใช้งานดีนะครับ Corsair แต่ว่า Ducky มันจะ ให้ความสวยกว่านะครับ คือมันจะเป็นแบบ Full Key แล้วก็ body มันจะเป็นมาตรฐานนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลย อันนี้ผมก็เพิ่งได้รับของมานะครับ สังเกตดูนะไอ้ซองเนี่ยมันจะเป็นลาย Ducky ด้วย นี่มีรูปเป็ดแล้วก็มีคำว่า Ducky ตรงนี้นะครับ คือคนเก่าเขาเก็บดีนะครับ พวกซอง อะไรอย่างนี้เขาก็ เก็บให้หมดนะครับ นี่ กล่องค่อนข้างที่จะ หนักเลยนะครับ ก็ตัวที่ผมได้มาจะเป็นตัว Blue Switch นะครับ นี่เลยประกัน JIB นะครับ คนเก่าเขาเพิ่งใช้ไป 3 เดือนนะครับ เป็น Blue Switch นะครับ ประกันของ Connect IT นะครับ อันนี้กล่องก็จะ มีเป็นรุ่นนะครับ คือรุ่นนี้มันชื่อว่า Ducky One 2 นะครับ เป็นเวอร์ชัน Horizon นะครับ ด้านบนมันก็จะบอกเป็น สวิตช์นะครับ สีของสวิตช์แล้วก็มีคำว่า 1 2 ตรงนี้นะครับ ด้านล่างกล่องนะครับ จะบอกเป็นสเปคก็คือ Dimension นะครับ น้ำหนักแล้วก็ interface เป็น USB นะครับ โอเค ประมาณนี้ กล่องก็ยังสวยอยู่นะครับ ถึงจะเป็น ของมือสองก็ ถือว่าแจ่มเลย เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่อง นะครับ เปิดออกมาครับก็จะมีเป็น ตัวคีย์บอร์ดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีซองพลาสติกหุ้มอยู่ ซองพลาสติกก็ยังอยู่ครบนะครับ เราจะมาดูพวก อุปกรณ์เสริมกันก่อนนะครับ อุปกรณ์เสริมก็จะมีเป็น ตัวนี้เลยครับ keycap ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ก็คือคนเก่าเขาน่าจะไม่ได้ใช้นะครับ ยังอยู่ครับ เป็น keycap เสริมนะครับ แล้วก็มีเป็น keycap puller นะครับ เป็นตัวดึง keycap ออกนะครับ นี่มีคำว่า Ducky ตรงนี้ด้วย ก็ยังอยู่นะครับ ด้านหลังเป็นเป็ด mohawk นะครับ สวยงาม แล้วก็จะมีเป็นสาย นะครับ สายพร้อมกับ cable tie ของ Ducky นะครับ เดี๋ยวมาดูว่า เป็นหัวต่อแบบไหนนะครับ ก็จะเป็น USB Type C นะครับ เป็น Gold Jack ด้วยนะครับนี่ฝั่งหนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น Type A นะครับ เป็น Gold Jack เหมือนกันนะ น่าจะเป็น Gold เหมือนกันนี่นะครับ ตัว USB เป็นสีเหลืองนะครับ ก็สวยดีนะ นี่สภาพใหม่เลย โอเคครับ อุปกรณ์เสริมก็มี ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูที่ตัวคีย์บอร์ดนะครับ พอเอาคีย์บอร์ดออกก็จะเจอกับเป็น user manual นะครับ เป็น ภาษาจีนนะ ก็ อ่านไม่ออกนะครับ ไม่มีภาษาอังกฤษเลย manual นะครับ แล้วก็มีใบหนึ่งน่าเป็นใบ warranty นะครับของ Ducky เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ในกล่องก็จะหมดเท่านี้ เราด้านล่างกล่องเขาก็จะ สกรีนเป็น Ducky One 2 นะครับไว้ด้วยโอเคกล่องนี้ค่อนข้างที่จะ ใส่ใจรายละเอียดนะครับ เจ้า ยี่ห้อ Ducky ตัวนี้โอเคนะครับ ทีนี้มาดูที่ตัวคีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้จะเป็น Blue Switch นะครับ นี่ไอแผ่นกันฝุ่นนี้ก็ยังอยู่นะครับ นี่เก็บรักษาดีมากนะครับ อันนี้คือเป็น เอกลักษณ์ของ Ducky นะครับ มี สัญลักษณ์ Ducky แล้วก็มีเป็ดตรงนี้นะครับ โอเคครับคีย์บอร์ดก็จะ ลักษณะหน้าตามันจะประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็น full keyboard นะครับแหม ถ้าเป็นตัว 10 keyless เนี่ย มันจะตัด numpad ตรงนี้ออกไปนะ ตรงนี้ออกไปครับ แล้วก็ จะเหลือแค่ส่วนตรงนี้ นะครับ โอเคซึ่งเป็น 10 keyless เนี่ยยิ่งหายากกว่า ตัว full อีกนะครับ แล้วก็ราคาก็จะสูงด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีเป็น dip switch ตรงนี้นะครับ เอาไว้ปรับแล้วก็เป็น เพจอลูมิเนียมตรงนี้ครับ เขียนชื่อรุ่น ส่วนช่อง USB Type C นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มองเห็นไหม ตรงนี้นะครับโอเค แล้วก็มี feet นะครับ feet เป็น feet กันลื่นนะ ตรงสี่มุมของ คีย์บอร์ดนะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ปรับระดับได้ 2 ระดับนะครับ คือสูงแล้วก็มีสูงอีกระดับหนึ่งนะครับ โอเคก็ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าคีย์บอร์ด Ducky นะครับ มาเดี๋ยว มาลองฟังเสียงดูนะครับ เป็น Blue Switch นะครับ เดี๋ยวผมลองดึงออกให้ดูหนึ่งตัว นี่นะครับ เป็น Blue Switch ตัวนี้ครับ ซึ่ง Blue Switch มันจะเป็นแบบ clicky นะครับนี่ คือเสียง2จังหวะ นะครับ แต่ว่าตัว อันนี้ผมมันจะเป็นบาวนะครับ2จังหวะเหมือนกันแต่ว่าเสียงจะเบากว่า อันนี้เป็น Blue switch นะครับ เสียงก็จะมาประมาณนี้ ถ้าใครไม่ชอบเสียงที่มันดังก็จะอาจจะไม่ชอบ Blue switch นะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะ ปุ่มยังแน่นทุกปุ่มนะครับ นี่เลยประมาณนี้ สีสวยดีครับมันจะออกเป็นสี ม่วงๆอ่ะม่วงๆตัดกับ น้ำเงินเข้มนะครับ ตัวนี้แล้วก็มีเป็น keycap มาให้เราเปลี่ยนด้วยนะครับมี พวก arrow key แล้วก็มีเป็น ESC นะครับEnter นะ แล้วก็ backspace แล้วก็มีเป็น keycap ของ สัญลักษณ์ Ducky มาอีก2ชิ้นนะครับ นี่เลย ก็ประมาณนี้นะครับ มีเสียงประมาณนี้เลย เสียงเจ้าตัว Blue Switch นะครับ แล้วตัวนี้พิเศษก็คือมันจะมีเป็น ปุ่มฟังก์ชันอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนี่จะมีเป็นพวก calculator ครับคือเครื่องคิดเลข ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับมิวเสียง นะครับลดเสียงเพิ่มเสียง ก็คือเรียกว่าครบฟังก์ชันเลยนะครับสำหรับเจ้า Ducky ตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับโอเควันนี้ผมก็มา รีวิวไม่ใช่รีวิวหรอกก็เรียกก็เป็นการพรีวิวสั้นๆนะครับอาจจะไม่ได้เสียบให้ดูลืมบอกไปว่าตัวนี้ ไม่มีไฟ backlight นะครับก็คือเป็นคีย์บอร์ดแบบ pure ๆเลยไม่มีไฟ RGB หรือว่าไฟ สีอะไรทั้งสิ้นนะครับในรุ่นนี้นะครับก็ สำหรับใครที่ชอบไฟก็อาจจะไม่เหมาะกับรุ่นนี้ นะครับ แต่ว่าการพิมพ์เนี่ยสนุกมาก <laughs> แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบเสียงดังนี่ผมแนะนำไปเล่นพวก Red Switch หรือว่าเป็น Silver Switch ก็ได้นะครับเสียงมันก็จะเบาๆกว่านี้แต่ว่าแรงกดอาจจะ ไม่เท่ากันครับก็พวก Red พวก Black มันจะ แรงกดน่าจะหนักกว่านี้นะผมก็ไม่เคย ลองกดพวกนั้นเหมือนกันแต่ว่ารู้แค่ว่ามันเสียงเงียบกว่านี้นะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ ส่วนใครที่รอ เป็นเครื่องเกมอยู่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับก็จะเอาสินค้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ